สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เกมการแข่งขันฟุตบอล PES Crazy Super League ครั้งที่ 2 นะครับ เดินทางมาถึงนัดที่ 3 นัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่ม ก็นี้เป็นแมตช์ของกลุ่ม B บ้างนะครับ การเจอกันโคจรเจอกันระหว่างทางด้านเจ้าเวหากัมบะโอซาก้านะครับ ทางด้านเจอกับทางด้านของไบรท์ เขี้ยวสมุทรสมุทรปราการซิตี้นั่นเองนะครับ มาดูกันว่าเกมนัดสุดท้ายจะเป็นอย่างไรนะครับ ของกลุ่มนี้นะครับ กลุ่ม B นั่นเองนะครับ นะครับผมกัมบะโอซาก้าก็เป็นเจ้าเวหาแชมป์เก่าเนาะทางด้านของไบรท์สมุทรปราการนะครับผมก็เจอกันนะครับผม กัมบะอยู่ในชุดสีน้ำเงินนะครับ ทางด้านของสมุทรปราการอยู่ในชุด สีเขียวอ่อนเนาะเอาละครับ จังหวะบุกมาแล้วจังหวะนี้โอ้โหทักทายก่อนนะครับกัมบะโอซาก้าครับดีกรีแชมป์เก่านะครับ นะฮะ มาแล้วครับจังหวะนี้ ทางด้านไบรท์ครับแทงขนานเส้นขึ้นมามีจังหวะเติมขึ้นมาลุ้นครอสเข้ามาจังหวะนี้โฉบโอ้โหเกือบถึงครับ โอ้เซนเตอร์ของทางด้านเจ้าเวหาบล็อกไว้ได้นะครับ สกัดไว้ได้นะครับ ออกไปลูกน่าจะเป็นลูกเตะมุมนะลูกเตะมุมของทางด้านไบรท์นะครับผมมีจังหวะลุ้นเหมือนกันนะฮะเอาครับไบรท์ โยนเข้ามาไบรท์โขกโอ้โหเสาสองครับลูกนี้ โอ้โห โยนปั่นเข้ามาเสาสองเลยครับ มาจุดนัดพบเสาสองนะครับ เกือบลุ้นเป็นประตูนะครับโอ้โหโขกเต็มๆครับ แต่กดไม่ลงนะฮะ เอาครับจังหวะนี้เป็นทางด้านกัมบะ ของเจ้าเวหาบ้างแทงมาเอายังโดนตัดได้ครับ จังหวะนี้ เอาครับ ทางด้านเจ้าเวหากัมบะโอซาก้าครับเซตบอลขึ้นมาครับแดนกลางเยอะมากครับ ทางด้านของกัมบะ เอาครับกัมบะเจ้าเวหา โดนดักไว้ได้ไบรท์ดักไว้ได้พยายามจะเล่นเร็วฮะโอ้โหแต่จ่ายไม่แม่นโดนติดเอาจังหวะนี้ครับพลิกมาจังหวะนี้แล้วก็ยิงโอ้โหหลุดกรอบออกไปครับทางด้านกัมบะโอซาก้าครับ เกือบไปครับ transition ครับตัดจากรับเป็นรุกนะครับโอ้โหดูเดือดกันเลยทีเดียวครับสาดขึ้นมาครับไบรท์มงชงกลับคืนไปก่อนนะครับเป็นการครอบครองบอลของไบรท์อยู่ครับโอ้ต้องคืนหลังนะครับโดน pressing หนักฮะ ต้องคืนให้ผู้รักษาประตูก่อนนะครับผม ครับเล่นสั้นไปนะครับผู้รักษาประตู เอาจ่ายไม่ดีครับจังหวะนี้เจอกัมบะโอซาก้าตัดไว้ได้แทงพยายามแทงทะลุเอาจังหวะนี้เราก็ยิงสวน ลูกนี้เบายิงไกลไปฮะ น้ำหนักตรงกรอบนะครับแต่น้ำหนักเบาไปฮะ ครับไบรท์ครับเล่นสั้นมาแล้วก็วางบอลลึกจังหวะนี้โฉบเข้ามาเก็บบอลได้หรือไม่ครับเก็บบอลได้ครับจังหวะนี้เอาครับครอสเข้ามาโอ้โหดีดส้นออกไปฮะ กัมบะโอซาก้า โอ้โหมีจังหวะครอสนะครับไบรท์จะใช้แท็กติกในการครอสจากริมเส้นด้านซ้ายเป็นหลักนะฮะเอาจังหวะนี้แทง one-two มาครับกัมบะโอซาก้ามีจังหวะลุ้นครับ โดนติดบล็อกไว้ได้ครับยังมาสกัดไว้ทันนะครับไบรท์นะครับผม สกัดการบุกของกัมบะโอซาก้าของเจ้าเวหา นะครับโยนเข้ามาจังหวะนี้กัมบะโอซาก้าโอ้โหผ่านไปหมดครับ ครอสมาน่ากลัวเหมือนกันนะฮะเอาลูกนี้เกิดอะไรขึ้นครับ ลูกนี้เกิดอะไรขึ้นกรรมการชี้เป็นจุดโทษเหรอครับ จังหวะนี้เอาชี้เป็นจุดโทษครับผม โอ้โห จังหวะมีเล่นนอกเกมหรือเปล่าครับทำให้กัมบะโอซาก้าได้จุดโทษจังหวะนี้แล้วก็ยิงโอ้โหติดบล็อกแล้วก็ซ้ำดาบสองเข้าไปโอ้โห เกือบเซฟได้ฮะพุ่งไปถูกทางครับปัดสุดมือมือเดียวครับแต่ชนคานนะฮะชนเสานะโคนเสานะครับแล้วก็เด้งมาให้ซ้ำดาบสองได้ครับจังหวะนี้ฮะ ยิงโอ้โหเซฟได้นะน่ะ แต่เข้ายังเข้าทางปืนของทางด้านกัมบะอยู่ครับเอาแล้วครับแชมป์เก่าครับกัมบะโอซาก้านำไปก่อนนะครับ1-0ครับ ไม่น่าเสียจุดโทษเลยนะฮะน่าเสียดายมากครับไปนะครับผมกำลังเกมสูสีอยู่เลยทีเดียวนะฮะ เอาครับแชมป์เก่าเอาอย่าออกประตูมาอย่าออกมาโอ้ยเกือบไปครับ โอ้โห ไบรซ์โอ้โหเรียกผู้รักษาประตูออกมาครับเกือบเผลอโดนยิงฮะ โอ้ดีหลุดกรอบไปนะฮะอันตรายนะครับ จังหวะนี้ไบรซ์นะครับครอบครองบอลได้นะครับ จังหวะนี้วางบอลลึกขึ้นมาครับจังหวะนี้เบียดแซงขึ้นมาได้ครับไบรซ์ไปคัดไปกลับเข้ามาโอ้โห ย้อนหลังไปครับน่าเสียดายครับเก็บบอลไม่ได้จังหวะนี้เผลอยิงไกลเลยครับจังหวะนี้ เซฟไว้ได้โอลิเวอร์คาน ครับสาดขึ้นมาครับกัมบะโอซาก้า ตันโมงกันเก็บได้ครับไบรซ์เอามีจังหวะได้บุกแล้วแทงทะลุมาจังหวะนี้แล้วก็ยิงเสาแรกครับ ยังเซฟไว้ได้ครับยืนตำแหน่งดีอยู่ครับโอลิเวอร์คานของกัมบะโอซาก้า เอาครับ จังหวะนี้ตบเข้ากลางครับ บอลเร็วขึ้นหน้าเลยทีเดียวครับ one two ครับกระดกข้ามมาจังหวะนี้พับอกครับ เจอ stun ไว้ก่อนครับสาดขึ้นหน้านะไบรซ์ ครับมง สวนมาครับจังหวะนี้ครับทางด้านของกัมบะ ติดเอา โดนตอตติครับแล้วก็จังหวะนี้แล้วก็ยิงโอ้โหหายเลยครับ กู ซูโท โอ้โหเจ้าเวหาครับโอ้โห ลูกนี้ยิงคมมากเลยครับแล้วก็ไกลเหลือเกินนะยิงแรงเหลือเกินครับลูกสาดแล้วก็เข้าประตูไปนะฮะ นำห่างไปแล้วครับแชมป์เก่านะครับดีกรีแชมป์เก่าครับ โอ้ 2-0นะครับจังหวะนี้เอาแทงหลุดมาอีกแล้วครับจังหวะนี้แล้วก็ยิงชนเสาครับโอ้โหเคลียร์บอลออกไปได้ครับโอ้โห ครึ่งเวลาแรกครับช่วงท้ายเกมครึ่งเวลาแรกครับโดนกระหน่ำเลยฮะ โดนถาโถมพอสมควรนะไบรท์นะครับต้องแก้เกมแล้วนะครับ ที่จริง สถิติการครองบอลนี้สูสีกันมากนะ 53% ต่อ 47% นะครับผม นะฮะ โอ้แต่ต้องบอกว่าดีกรีแชมป์เก่านี้ต้องบอกว่า ดูเด็ดเผ็ดมันจริงๆนะครับเอาครับทางด้านไบรท์จะบุกจาก ซ้ายไปขวาบ้างนะครับ ส่วนกัมบะโอซาก้าจะบุกจากขวาไปซ้ายนะครับเจ้าเวหาเนาะหมากระดกมาจังหวะนี้เบียดได้โอ้โหยังแย่ บอลไว้ได้ครับเซนเตอร์ของกัมบะนะครับยังไม่พลาดนะฮะ ติดบล็อกครับเอาวิ่งไล่หน่อยฮะสำหรับไบรท์นะฮะเร่งตีไข่แตกให้ได้นะครับแทงขนานขึ้นมาครับพยายามจะพลิกนะจังหวะนี้ เคลียร์บอลออกไปก่อนเอายังติดตัวเซนเตอร์ของทางด้าน กัมบะนะฮะโอ้ได้บอลแล้วครับไบรท์เอาแทงขึ้นมาจังหวะนี้มีจังหวะบุกแล้วโอ้โห นะครับ ฟันวัตเทนนะครับผมวิ่งหลุดหลงตำแหน่งไปหน่อยนะฮะ ครับจังหวะนี้เคาะบอลจังหวะเดียวครับเอาแตะบอลยาวครับจังหวะนี้ครับเป็นจังหวะของไบรท์แล้วเอาไบรท์พยายามพลิกนะครับแทงทะลุมาเก็บบอลได้ครับจังหวะนี้ไบรท์ไปแตะมาเอาลูกนี้ฟาวครับโอ้โหเสียบสกัดไม่โดนบอลฮะ โดนข้อเท้าเต็มๆครับโอ้โหกุมข้อเท้าเลยครับโดนเหลืองเลยนะครับทางด้านกัมบะโอซาก้าของเจ้าเวหานะฮะ จังหวะนี้ เอาครับคาร์ลอสของทางด้านไบรท์นะครับไบรท์เคียวสมุทรจะยิงเลยไม่ปั่นโค้ง คาร์ลอสจะใช้วิธีการปั่นโค้งเข้าเสาสองแต่มัน curve เข้ามาตำแหน่งของอูริวคารยืนตำแหน่งดีมากครับ จังหวะนี้ทางด้านของเจ้าเวหาแทงมาจังหวะนี้จะตบเข้ามาเอาเบียดได้ครับตอตีแล้วก็ยิงหายไปเลยครับโก ซูโท โอ้โห ตอตีนี่ยิงแรงมากๆเลยครับโอ้โหแน่นอนจริงครับตอตีโอ้โหจังหวะนี้ใช้โอกาสไม่เปลืองครับหายไปเลยครับ นำไปแล้ว3-0นะครับเอาครับไบรท์เอาหน่อยครับยิงตีไข่แตกให้ได้ครับ นี่ตบเข้ามาโดนแย่ไว้ได้ครับ โอ้ดีกรีแชมป์เก่านะฮะ ตบเข้ามาจังหวะนี้ เอาสมุทรปราการ กระดกมาโอ้ไม่ได้ครับ แทงมาจังหวะนี้พยายาม ส่งขึ้นหน้าไปครับกัมบะเอาวางบอลลึกขึ้นมาครับจังหวะนี้ โดนโมงสกัดออกมาได้ เอาครับไบรท์ จะพยายามวางบอลลึกนะฮะแต่จังหวะมัน ต้องสาดขึ้นหน้าไปเลยยิงโอ้โหข้ามมากระดกโอ้โหลูกนี้ล้ำหน้าเหรอครับ โอ้น่าเสียดายนะฮะโอ้โหหลุดมาจากตำแหน่งล้ำหน้านะครับ เอา โดนเหลืองอีกคนนึงครับกัมบะโดนเหลืองอีกแล้วนะครับโอ้โหเสียบสกัดหนักเลยทีเดียวนะฮะ โดนเหลืองไปอีกแล้วครับเหลือง2เหลืองนะครับทางด้านฝั่งของกัมบะของเจ้าเวหานะฮะ เอาพลับออกมาจังหวะนี้ไบรท์ เอาต้องเล่นจังหวะเร็วกว่านี้นะครับแทงทะลุจะขึ้นหน้าครับแต่ แนวรับของกัมบะยังสามารถทำงานได้ดีอยู่นะ ครับมงชงขึ้นหน้ามานะครับทางด้านกัมบะออกทางขวาครับริมเส้นทางขวาครับเอาแตะมาหลบมาได้ครับคัดครอสกลับเข้ามา ปีเตอร์เช็คสามารถรับไว้อย่างได้สบายๆครับ ออกบอลเร็วออกบอลเร็ว เข้ามาแทงทะลุมาแล้วจังหวะนี้ได้ลุ้นนะจังหวะเลยไบรท์ได้ลุ้นไบรท์ได้ลุ้นแล้วก็ยิงกู ซูโท โอ้โหตีไข่แตกจนได้ครับ ยังไหวลายเขี้ยวสมุทรนะโอ้โหตีไข่แตกได้แล้วนะครับเอาละครับผม มาเลยทีเดียวมีการแก้เกมกันเล็กน้อยนะฮะ แก้เกมนะครับมีการเปลี่ยนนะ rotation นักเตะที่เหนื่อยล้าจากเกมนะครับตลอดวิ่งขยันตลอดทั้งเกมเนาะ ครับมาแล้วนะครับผม ครับอยู่ในช่วง10 นาทีสุดท้ายนะครับผมเอาครับจังหวะนี้ แทงทะลุมา เอาครับ ครับเจ้า จังหวะนี้เอาคา ฟูยืนเฉยครับยืนมือเอาจังหวะนี้หลุดไปแล้วแล้วก็ยิงโอ้เซฟไว้ได้ครับ โอ้ รอดจากการเสียประตูไปนะครับโอ้โหลูกนี้เซฟอย่าง เซฟลูกยากเลยนะครับลูกนี้หลุดเข้าไปยิงนะครับแต่เซฟได้ฮะ วางบอลลึกเอายังดักไว้ได้ครับจังหวะนี้กัมบะโอซาก้าแล้วก็ยิงไกลโอ้โหชนเสาครับสนั่นเลยโอ้โหทำไมยิงไกล ได้ดีขนาดนี้ฮะเอาแทงมาครับจังหวะนี้ แทงลวดโยน สาดขึ้นมา ครับพับอกได้ครับ จังหวะนี้โอ้โหก็เป็นกัมบะโอซาก้าแชมป์เก่านะครับผมที่ก็เอาชนะไปได้3-1อย่างสุดมันต่อไบรท์สมุทรปราการเขี้ยวสมุทรนั่นเองนะครับ